เพื่อนๆคิดว่าทักษะที่สำคัญที่สุดของคนเล่นฟูลแบ็กเนี่ยมันคืออะไรครับ ความเร็วที่จัดจ้านจี๊ดจ๊าด การอ่านเกมที่ชาญฉลาด ความอึดและร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง จากที่ผมเล่นมา 2 part เนี่ย ผมรู้สึกว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือทักษะการบริหารความฟิตครับ ทุกคนน่าจะเข้าใจกันไปแล้วนะครับว่านักเตะที่เล่นแบ็คได้เนี่ยมันจะต้องเก่งรอบด้าน ซึ่งปัญหาก็คือตอนเนี้ยเรากำลังให้บ็อบบาซูก้าเล่นเหมือนคนที่เก่งรอบด้านเว้ยทั้งที่จริงๆมันไม่เก่งเลยสักด้านตอนเนี้ย <laughs> มันก็เลยเป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อน นั่นก็คือเรื่องของความฟิต ไม่ว่าคุณจะอยากเก่งด้านไหน ทุกอย่างต้องใช้แรงครับ ผมเลยทำการ reskill เพื่อที่จะอัพให้เต็มปอดเลยนะครับแปลกๆนะ <laughs> อัพให้ปอดเต็มทุกอันที่เป็นสัญลักษณ์รูปปอดเนี่ยผมอัพหมดเลยนะครับทำให้ตอนนี้ค่า stamina เราขึ้นมาสูงถึง 95 ส่วนแต้มที่เหลือเนี่ยผมจะเอาไปลงความเร็วให้หมดเลยเพราะว่าถ้าเราวิ่งเร็วพอเนี่ยทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเช่นเดียวกับความอึดครับผมถ้าเกิดว่าเรามีปอดที่แข็งแรงพอเนี่ยเราก็จะบริหารความอึดได้ง่ายขึ้นเช่นกันส่วนแต้มที่เหลือเศษๆตอนนี้เนี่ยผมจะไปอัพฟรีคิกกับเรื่องการยิงไกลไว้ก่อนนะครับเพราะผมก็ยังไม่ละทิ้งความฝันที่จะเป็นมือสังหารฟรีคิกเบอร์หนึ่งของทีมถ้าโรเบโตคาร์ลอสมีลูกยิง banana shoot เราก็มีลูกยิงบาซูก้า shoot ครับเห็นหลายคนทักมาบ่นว่ามุมมองฟรีคิกมันเป็นมุมบนใช่ป่ะนี่ดูของผมซะก่อน <laughs> เคยเป็น bug นี้กันหรือเปล่า <laughs> จะยิงยังไงเนี่ยถามจริงโอ้โห ฮะ <laughs> โอ้โหแล้วดูมุมมองซ้อม corner <laughs> อันนี้หนักสุดเลยที่กูเคยเจอมาโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เกมยังไม่เปลี่ยนภาคเลยทิ้งแล้วเหรออ้าว F ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่กดไลค์คลิปนี้เนี่ยผมขอให้คนคุยหรือแฟนที่คุณกำลังคบอยู่ตอนนี้เขาไม่ทิ้งคุณไปไหนนะ <laughs> อย่าทิ้งแบบ EA นะโอ้โหน่าเกลียดใช่ไหมบุนเดสลีกานัดแรกครับวันนี้เราออกสตาร์ทในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับผมในเกมที่มาเยือนยูนิโอนเบอร์ลินโอเคสวยเจอร์เบคให้มาที่บ๊อบบาซากู้ครับบาซากู้ลากโอ้โหพอเร็วขึ้นแล้วเล่นง่ายขึ้นเยอะตัดเข้าด้านในไปที่เดมี่อาเดมี่ไหลไปกูเรซี่เอ้าตรงจังหวะนี้เราต้อง overlap แล้วครับ บาซูก้ามองข้างในยังสวย โอ้โหดีแล้วดีแล้วดีแล้ว บาซูก้า ให้ตรงกลาง พยายามรักษาตำแหน่งของตัวเองไว้นะครับอย่าลืมว่า เราต้องบริหารความฟิตนะครับผมถ้าเราวิ่งขึ้นวิ่งลงมากเกินไปเนี่ยเราจะแย่นะครับช่วงท้ายแคมเบลจังหวะนี้เราต้อง overlap แล้วครับยังไงกูเรซี่ไหลออกให้อาเดมี่ยิงโอ้โหติดเซฟร้อนหนาวครับ บาสก้า อุ้ย cross ให้สวยมากครับพี่อเดมี่ไหลต่อเนื่องให้กูเรซี่กูเรซี่ไหลออกขวาสุดแคมเบลทางขวามีเติมแต่เลือกกลับมาตรงกลางเอ้าอะไรวะเนี่ยกูเรซี่ได้อยู่แคมเบลยิงติดบล็อกครับบอลยังเล่นได้ครับแคมเบลมงเสยคืนเข้าไปแต่ว่าเป็นบอลของทางยูเนเบอร์ลินครับแล้วจะได้สวนจังหวะนี้กูไปรอนู่นเลยแล้วกัน <laughs> ยังไงมาดิมาดิมาดิเป็นไงล่ะครับข้างหน้าไปเลยสวยอุ้ยมันต้องอย่างนี้แบ็กซ้ายอาชีพอเดเยมี่ลากไปเองครับแล้วยังไง ไปได้เปล่าไปไม่ได้คืนโอ้โหมึงก็คืนอ่ะถือว่าได้เหมือนกัน <laughs> บาสกู้ล็อกแล้วโยนเอ้าแฮนด์บอลจันโอเค แล้วยังไงครับ set piece ลูกนี้เลือก ไหล สวย เสาไกลเอา ยังได้อยู่ยังได้อยู่เสาไกลมงได้ไหม วัดเจนโอ้โห โอเคต่อเนื่องโยนเข้าไปแล้วมงไม่ได้ครับบอลตรงกลางของทางดอร์ทมุนด์ ครอส โอ้โหสุดมากลูกนี้แล้วตบเรียกเข้าไปยิงโอ้โห ในที่สุดกูก็มีแอสซิสต์จากลูกครอส <laughs> มาว่ะวันนี้ ยอดครับดูภาพช้าครับโอ้โหบาซูก้าคอร์สลูกนี้อย่างแม่นน่ะนี่ขนาดผมเอาค่าคอร์สออกหมดแล้วนะแต่ว่านะครับก็ไปไล่อ่านคอมเมนต์มานะครับว่าเอ้ยมันต้องคอร์สอะไรยังไงวันนี้พัฒนาขึ้นแล้วนะครับผมบาซูก้าจ่ายไปด้วยความมั่นใจครับลูกนี้อเดมี่ลากขึ้นไปแล้วมีเติมมา1คนทางซ้ายมีแต่คูเรซี่เลือกทางขวาเฮ้ยหันซ้ายหน่อยซ้ายว่างเลยเนี่ยสวยมากเฮ้ย นั่นแหละครับ ตบเรียกเข้าไปแล้วยิงโอ้ยเฮ้ยเริ่มมาว่ะอ๋อเดี๋ยว <laughs> มุมกล้องเอ้ยเดี๋ยวมุมกล้อง <laughs> โอ้ยกูละปวดหัวกับเกมนี่เอาจังหวะนี้ก่อนครับบาซูก้า ไหลฝากเพื่อนแล้วยังไง คืนมา ฝากตรงกลางก่อนครับปาสกาลครอสให้ที่อาเดมี่ลากแล้วไหลให้คูราซี่คืนไปเดมี่ยิงโอ้โห ประตูนี่ยืนขาตายเลยครับลูกนี้ 2-0 ครับ โอ้นี่สิวะคู่หูอ่ะจบครึ่งแรกถือว่าสวยอยู่ครับเกมนี้ผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับผมคือยังไงพอขนขึ้นแล้วเล่นดีอ่ะมาลุยกันต่อในช่วง 45 นาทีที่เหลือครับว่าฟอร์มการเล่นของเราจะยังคงรักษามาตรฐานเดิมได้หรือเปล่านะคือเอาตรงนะผมครอสได้ประตูเนี่ยรู้สึกความมั่นใจมากกว่าตอนยิงได้อีก <laughs> ครอสครับให้มาที่ บาสก้าไหลออกไปอดีมี่ไปได้เปล่าไปไม่ได้ถ่ายออกมาก่อนเพราะกูจะเอา quest เดี๋ยวผิดเอาละครับเกมบุกของทางเจ้าบ้านมาบ้างจังหวะนี้เราก็ยังตามตัวริมเส้นเขาไม่ปล่อยแล้วครับ ต้องเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนก็โดนไปครับบาซูก้าใช้ความเร็ว ไปลากก่อนเปิดพื้นที่เพื่อนก่อนสวยให้ที่ซาบิเซอร์ครับซาบิเซอร์ฝากบูราซี่ไหลเอ้าแล้วจังหวะนี้ฝังโอ้ยนี่ก็เดียวเหลือเกิน บังตัวเติมไว้บังตัวเติมไว้ โอเคตรงนี้ลุม2ได้ลุมไปก่อน ถูกเอ้ยโอ้โหเกือบไปครับ บาสกู้ ให้ไป อดีมี่ครับ ฝากไปที่กูราซี่ซาบิเซอร์สวยมากโอ้จริงแหลบได้นะจังหวะนี้แหลบได้ นั่นแหละครับ แล้วข้างใน หาช่องดีๆยกมือแล้วยิงไอ้หูแล้วไม่เหยียดขาหน่อยวะ เอาได้อยู่ครอสแกให้ครับรันมาที่ซาบิเซอร์ เราเติมมาขนาดนี้แล้วเราเอ้ยชิบหาย เอาเหี้ยกดผิดเอาได้กลายเป็นดียิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ 3-0 จากบ้าบาสุกอฟครับลูกนี้คือ จังหวะมันคุกคิกแล้วกดผิดกลายเป็นดีนะครับผมบอลมาถึงตีนเนี่ยลูกเนี่ยจริงๆเราควรปล่อยให้เขายิงนะ แต่ไม่เป็นไรเราแก้ให้ครับผมว่าเกมนี้บาซูก้าน่าจะได้ MVP นะโอ้โหทั้งยิงทั้งจ่ายคุณพ่อน่าจะนั่งภูมิใจในตัวลูกอยู่ข้างมานั่งสำรองเลยครับ <laughs> โดน drop เฉยว่ะน่าสงสารมาดิมาดิมาดิกูไม่เสียบแล้วกูเข็ดแล้วโอ๊ยแหวไม่โดนหนึ่งดาบอยู่นะ <laughs> เอาไปในสวนครับทางดอร์ทมุนด์ขึ้นหน่อยจังหวะนี้ไม่เลยจะเสียแล้วเก็บเรตติ้งเพิ่มดีกว่าครอสมา รัน สวยนั่นเลยครับ ยังไงบาซูก้าได้โชว์ได้ดวล และผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับโอ้โหถือว่าเป็นเกมที่เราโอเคความอึดแม่งเห็นได้ชัดมากว่าไม่ได้เหนื่อยง่ายเหมือนตอนที่แล้วนะครับและที่สำคัญวันนี้ผลงานดีด้วยนะทั้งเกมรับเกมรุกก็ช่วยเพื่อนได้ดีแถมมีประตูยังไงเรตติ้งผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า9แล้วครับไหนดูซิ10ไปเลยครับผมแล้วนี่เป็นเกมแรกเลยนะที่สถิติการวิ่งมันไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าเราวิ่งน้อยแต่แบบประสิทธิภาพแม่งดีจัดถือว่าเริ่มต้นได้ดีครับหลังจากที่ตุปะตุเป๋มา2ตอนทุกคนดูข่าวนี้ครับลือกันสะพัดเลยนะครับว่าในเกมนัดล่าสุดเนี่ยมีแมวมองของทางสเปอร์นั่งดูอยู่บนอัฒจันทร์นะครับเฮ้ย ถามคำเดียวเลยมาดูกูใช่ไหมได้เศษ skill point มา3ก็อัดฟรีคิกเข้าไปให้เต็มครับตรงนี้แต่จริงๆนะพอเรามีความเร็วที่เยอะพอแล้วก็ความอึดที่มากขึ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นพื้นฐานเลยเนาะคือทุกอย่างแม่งเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับขออนุญาตเช็คผลประกอบการนะครับอุ้ยคอร์สไป10แล้วนะโดยที่แบบฟอร์มไม่เสียทรงด้วยนะครับเอ้ยผมว่าเรามาถูกทางแล้วแต่ว่าทำไมสเปอร์มันลดค่าเหนื่อยมาเหลือ120,000วะ part ที่แล้วยัง150,000อยู่เลยเรายังต้องเก็บครอส76ครั้งอยู่เลยนะครับผมคือยังไงมาดูฟอร์มบนอัฒจันทร์แล้วรู้สึกว่าไอ้นี่ไม่คุ้ม <laughs> อย่างนี้เหรอ ลดราคาหน่อยแสดงว่าที่เรายื่นไป150,000เนี่ยมันไม่เอานะครับจ่ายให้เราเต็มที่ได้คือ120,000ไม่เป็นไร120,000นี่ถือว่าเยอะแล้วนะสันติอยู่กับช่องเรามาตั้ง 5-6 ปียังได้ไม่เกิน 70,000 เลยนอกจากนั้นมีใครสนใจอีกไหมนิวคาสเซิลอุ้ยทีมแชมป์คาราบาวด้วยอ่ะ <laughs> ไปดีกว่าเดี๋ยวทัวร์ลงกลัดบักโอเคมิลานถ้ากับว่าตอนนี้ผมคิดว่านะไม่น่าจะมีทีมไหนที่ให้ข้อเสนอได้ดีเท่าสเปอร์อู้แอสตันวิลล่าว่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วเงื่อนไขของวิลล่าเนี่ยง่ายกว่าสเปอร์ด้วยนะครับครอสเข้าแค่49ครั้ง clean sheet 15ครั้งเฮ้ยวิลล่าก็น่าสนใจนะเนี่ยแต่เป้าหมายเรามีหนึ่งเดียวครับก็คือสเปอร์เพราะฉะนั้นวิลล่าเดี๋ยวเจอกัน <laughs> รอเล่นรอเล่นเอเย่นของเราก็ทักมาบอกนะครับว่าตอนเนี้ยมันมีแมวมองมาแอบเฝ้าดูฟอร์มการเล่นของเราอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องกดดันอะไรมากนะเพื่อน กูจะกดดันก็เพราะงี้แหละจากเอเย่นตอนนี้อัพสถานะมาเป็น my friend แล้วนะครับผมเฮ้ยยังไงดิบ๊อบคู่นี้ดอร์ทมุนด์ได้ทำการเจรจากับกัดบักนะครับผมในการดึงบาสกูไปร่วมทีมเฮ้ยโรมาโน่มึงโรมาโน่หรือโรมานอฟเนี่ยหลอกลวงประชาชนกูจะไปสเปอร์เท่านั้นเว้ยก่อนไปเจอกับซังเปาลีเนี่ยทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็จัดปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับผม เจริญเจริญนะตั้งนานไม่ตี้มึงมาตี้ก่อนวันแข่งเอามาดูกันว่าฟอร์มการเล่นจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ภารกิจง่ายๆเก็บชัยชนะให้ได้ครับเกมที่ซิกโนอิดูนาพาร์คเริ่มแล้วนะครับผมทางดอร์ทมุนด์ได้เขี่ยเล่นก่อนครับลูกนี้เราได้ยิงเลยหรือเปล่าโอ้โหเฮ้ยโหพลาดได้ไงครับลูกนี้ไม่เป็นไรครับยังได้ corner จังหวะนี้ปาเกากรอสเล่นสูตรซ้อมหรือเปล่าครับบาเอา มาขวางอีกแล้วอะเอาได้อยู่ได้อยู่ขอหน่อยแล้วกันเติมแล้วไหนๆก็เติมแล้วกดซ้ายโอ้เหินว่ะดูครับวางเท้ายิงโอ้โหช้อนใต้ลูกไปหน่อยแหมมึงก็จ็อกกับตำแหน่งเนาะมึงวิ่งเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม <laughs> บาซูก้าครับโดนขวางอยู่ยังไงข้างในฝากแล้วให้เฮ้ยยังไง สวยยิงเฮ้ยโอ้โหติดเซฟครับแล้วบงโอ้โหหลุดกรอบอีก ยังได้เป็น corner ครับกรอสโยนโด่งไหมอ่ะแม่งขวางกูอีกแล้วอ่ะไม่เป็นไร นกต่อยิงโอ้โห ได้ไหมโขกตั้งเฮ้ยเอาได้ขออีกทีหนึ่งโอ้โหเซฟครับแซน ยังไงจ๊ะมาดิเฮ้ยอย่ามาแซมตรงนี้ดิเดี๋ยวกูงงตัวประกบจังหวะนี้ยังไงครับ เอ้ยอ้าวแม่งพลาดแม่งเอ้ยไม่น่าเสียบเลยเสียบปุ๊บเป็นเรื่องแล้วลูกนี้หลุดมาตรงกลางได้ยิงแล้วปัดหน้าครับแล้วก็จบครึ่งแรกที่ซิกนอลอิดูนาพาร์คครับไปว่างต่อครึ่งหลังเลยดีกว่า แทบจะขี่กุ่งครับบาซูก้าลูกนี้ สวยครับให้เร็วเอาโอ้โหขาสั้น <laughs> จะให้จังหวะเดียวไม่ได้นะครับผมโอ้โหเอายังเป็นเกมบุกอยู่ครับของทางดอร์ทมุนด์ ให้มาสุดเส้น ล็อกแล้วฝาก ช้าไปครับโดนซ้อนเข้าสู่ช่วงนาทีที่71แล้วนะครับผมยังไม่มีสกอร์นะครับเฮ้ยยังไงนี่เมื่อคืนตี้หนักไปหน่อยเหรอ ต้องเอาแล้วโอ้สวยมากเติมเติมเติมใครก็ได้เติมทีเดี๋ยวครอสให้สวยๆ ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บยิงเอาละมึงจะส่งคืนทำไมวะนะมึงยิงมึงก็ได้แล้วเนี่ยยิงแม่งเลยเอาติดกันเองอีกโอ้โหบอลทุ่มครับ บาซูก้าให้เร็วเลยจังหวะนี้ทีเผลอยังไงครับยังไง มาอุ๊ยโอ้โห ผิดไปหมดแล้วโอ้โหหลุดอย่านะอย่านะอย่าปล่อยมันอย่าปล่อยมันเอาเบอร์ยิงปัดได้ครับโคเบลผู้ตัดสินทดให้นาทีเดียวนะครับผมอย่าเสียไม่ได้อย่าเสียพอโอ้โหเกมที่แล้วฟอร์มยังเดือดเกมนี้กำลังจะ เสมอหรือเปล่าจะโดนหรือเปล่าอู้ปัดได้ผู้ตัดสินยังให้เป็น corner ครับพอเลยนะไอ้ปาร์ตี้ก่อนวันแข่งหนึ่งคืนเนี่ยอ้าวมาแล้ว โอ้ยบ๊อบสัตว์อีก โอ้โหแล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมที่ซิกนอลอิดูนาพาร์คครับแบ่งกันไปคนละแต้มอย่างน่าผิดหวังครับวันนี้แล้วเกมนี้สเกลสเปอร์นั่งดูอยู่ไหมเนี่ยหวังว่าคงไม่มานะเรตติ้งเก็บไปแค่ 7.3 ครับวิ่งไป 16.2 กิโลกรัมมีเรื่องหนึ่งที่ผมงงมากๆเลยก็คือตอนนี้มันมีรอยสักอัปเดตมาใหม่เว้ยซึ่งเมื่อก่อนน่ะมันมีเยอะเลยนะให้เลือกสักแต่อยู่แม่งก็เอาออกนะครับแล้วก็ทยอยเอามาใส่ทีละอันคือมึงทำทำไมวะไออันอื่นเนี่ยพอเข้าใจได้พวกสตาร์ทพวกแว่นตาเงี้ยมีอัปเดตใหม่มา2อันนะครับผมไหนดูซิเป็นยังไงเยส <laughs> เคยดูไอเรื่องไอ้นั่นปะเรื่องอะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะนึกไม่ออกจริงว่ะผมไป search Google แล้วก็ยังไม่เจอนะครับผมที่มันจะมีนักแสดงชายกับนักแสดงหญิงอะส่วนแว่นอีกอันนึงนี่ก็เท่เหมือนกันนะเฮ้ยอุ้ยถือว่าแว่นมาใหม่รอบนี้เท่ว่ะแต่มึงอย่าเพิ่งติดแฟชั่นเลยถอดไปก่อนเดี๋ยวมันจะเป๋แล้วเรื่องหนวดเคราเนี่ยก็อย่าลืมไปเล็มออกด้วยอย่าปล่อยให้มันรกมากเดี๋ยวมันจะกลายเป็นบ๊อบบานาน่านะครับ อันนี้เข้าใจได้เพราะว่าสมัยบ๊อบบานาน่าเนี่ยตอนนั้นมันยังไม่มี KAÏ GROOMING นะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหตัดมาใครๆก็ใช้โดยเฉพาะท่านชายที่แบบเป็นสายป่าดิบชื้นนะครับผมขนลกลุงลังไปหมดเนี่ยผมว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาให้คุณได้ไม่ว่าจะขนตรงไหนนะและที่สำคัญคือมันเป็นเครื่องเล็มขนเล็มหนวดก็จริงนะแต่มันทำความสะอาดได้ง่ายมากและกันน้ำได้ 100% นะครับผมเพราะเขามีนวัตกรรมที่เรียกว่า SafeTech ครับเคยมีเคสหนึ่งแปลกมากนะครับทีมงานบอกว่ามันมีคนซื้อ KAÏ GROOMING ไปโกนขนแมวด้วยเรียกได้ว่าสารพัดประโยชน์รอบด้านเหมือนฟูลแบ็กของเราเลยแล้วช่วงนี้มีโปร Payday ด้วยนะครับผมเรื่องของราคาเนี่ยถ้าจะซื้อก็ต้องซื้อช่วงโปรแบบนี้แหละครับอย่าลืมไปเช็คไปช็อปกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปครับสรุปแล้วบุนเดสลีกาวันนี้เราจ่าฝูงเลยครับผม17คะแนน7นัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครนะครับแต่หัวแตก <laughs> ส่วนนัดสุดท้ายของวันนี้เนี่ยเราจะต้องไปเจอกับเรอัลมาดริดนะครับผมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งไม่แน่เหมือนกันนะว่าถ้าเกมนี้เราฟอร์มเตะตาเนี่ยเปเรสอาจจะสนใจก็ได้นะ <laughs> เผื่อจะเอาไปโก่งสเปอร์วันนี้เราบินมาถึงสเปนนะครับผมเพื่อที่จะมากระหน่ำเรอัลมาดริดให้คาบ้านเกมที่ซานติอาโกเบร์นาบิวเริ่มครับทางดอร์ทมุนด์เขียนเล่นก่อนครับวันนี้บุกมาเจอมาดริดเนี่ยมีอะไรต้องใส่หมดครับบาสกู้ให้ไปเดยมี่โอ้โหท่าสวยเหลือเกินกูเรซี่ยังไงครับอ้าวมีช่องแบบนี้เปิดเร็วเข้าไปแล้วชาร์จโอ้โหเอาบอลปิ้นมาได้ไหม คาบาฮาวสาดตูมออกมาเลยครับผมแล้วบอลตรงกลางเอาได้อยู่เว้ยเอา keep โมเมนตัมไปก่อนกรอสเอากรอสไม่ให้แล้วเมื่อกี้โอ้โหยังสวยเอาไม่เป็นไรกลับตำแหน่งก่อนครับคามาวิงก้าครับ เราต้องคอยตามโรดิโก้ไว้นะครับผมอ้าวแล้วจังหวะนี้กูเรซี่ทางซ้ายมีเติมนั่นแหละครับอเดมี่ให้คืนเล่นชิงกัน 1-2 อาเดมี่ครอสให้แล้วเราฝาก สวยอเดมี่ไหลเอ้าล้ำหน้าเปล่าวะมาริดเช็คล้ำหน้าพลาดแล้วลูกนี้แล้วโดนเลยครับผมโอ้โห 1-0 จากกูเรซี่ครับเบอร์ดับเบิลเงียบสงบดีเหลือเกินครับวันนี้ <laughs> โอ้โหแนวรับของมาดริดเช็คลายพลาดครับแล้วกลายเป็นประตูขึ้นนำของทางดอร์ทมุนด์ครับผมโอ้โห เงียบกิ๊บ <laughs> ดูครับเนี่ยไปพลาดครับทางลูดิเกอร์แล้วก็โดนลงโทษเลยครับเอ็มบัปเป้โรดิโก้โดน ดักไว้แล้วไอ้หนุ่มบาซูก้าไหลให้ไปกูราซี่น้ำชาหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับผมตอนนี้ชอตเตอร์เบกชาร์ลเตอร์เบกให้มาครอส ฝากได้ริมเส้นมีนั่นแหละ ไป กูหลอกยิงเลยแล้วกันโอ้โห ผมหักเสาไกลนะแต่ว่าบอลมันปิ้นครับแล้วมันก็ปิ้นซะ <laughs> ครอสเลาะไปให้กูราซี่เกือบที่ครอสครับ ยังไงข้างหน้าหาช่องหน่อยครอสให้อาเดเยมี่ลากแล้วเอ้ยกูราซี่กูราเอาแล้ว เอายังไงยิงโอ้ได้เหมือนกันครับ 2-0 ครับผมโอ้โห บังไว้บังไว้บังไว้บังตัวนี้ไว้ที่เหลือเดี๋ยวเพื่อนจัดการนั่นเลยครับสวยไปครับเกมสวนทางดอร์ทมุนด์บอลได้ใจครับแบบนี้ ฝากตรงกลางนั่นแหละ ยังไงยกได้ไหมล้ำหรือเปล่าเอาจานโอเคยังได้อยู่ มาสวย ไปนั่นแหละยิงได้ไหมยิงไม่ได้คืนแล้วซัดเลยโอ้โห super save ครับติโบ เอ้า ได้อยู่ได้อยู่ พลิกกลับมาเข้าซะโอ้โหแม่งกวาดมาเลย <laughs> เนี่ยกูอยากเสียบได้แบบนี้จังยังอยู่ปวนเปลี่ยนแถวตรงกลางสนามครับยังไม่ไปไหนแล้วกัน บาซูก้าให้ ยิงโอ้เฮ้ยเซฟเข้าโอเค 3-0 ครับมาดริดวันนี้ <laughs> โอ้โห ยังไงนี่ เฮ้ยซังเปาลียังตึงกว่าอีกอะจบครึ่งแรกที่ซานติโกเบอร์บิวครับโอ้ไม่คิดไม่ฝันว่าครึ่งแรกเราจะหวดไปก่อนได้3ลูกเลยนะครับบาซูก้ามองแล้ว ให้ง่ายดีกว่าอเดมี่เจอกับแดนนี่คาบาฮาวไหลไปตรงกลางกูเรซี่คืนครอสให้อัญชาครับพลิกแล้วยังไงเฮ้ยยิงโอ้ หวานเจี๊ยบโอ้โหเบ่งกล้ามโชว์เลย <laughs> โรดิโก้ ให้ไปเอ็มบัปเป้ โอ้โหแม่งเร็วเร็วเกินบังบังบังโอเคเซฟได้ครับอย่าให้มันได้ประตูแรกเด็ดขาดไม่งั้นเนี่ยอาจจะเหนื่อยได้นะครับผมเอาแล้วบอลเฮ้ยประตูโอเคสาดออกมาครับ ไปยังไงคาบาฮาว เป็นเพลย์ของทางมาดริดครับเหมือนมาดริดจะเริ่มตื่นแล้วนะครับผมเบลลิงแฮมยิงใกล้ติดบล็อกโชเตอร์เบกแล้วยิง โอ้โหมาแล้วครับพูดไม่ทันขาดคำครับผมเรอัลมาดริดได้ประตูแรกแล้วนะครับโอ้โหเอ็มบัปเป้แหมมาทำท่าทำทางมึงดู scoreboard ด้วยเวนวิสุทครับมีเอ็มบัปเป้ 1-1 ไหวเปล่า ไม่ไหวว่ะเอ็มบัปเป้แม่งจี๊ดจัดยังไงเราบังหน้าที่เราอยู่ตรงนี้โอ้เชี่ย นั่นไงกูว่าแล้วแม่งสอดมาแล้วโอ้โห2ครับ 2-4 ครับผมโอ้โหมันวิ่งตัดเข้ามาแบบไม่ใครต้องประกบวะตัวเนี้ย <laughs> โอ้โหโชเตอร์เบกเล่นกับยูเลียนบรันข้างหน้าฝากไปก่อนเลยนั่นแหละเดี๋ยวทางซ้ายเติมให้ยังไง ยิงไหมเอ้ยฝังเอ้ยเซฟ อุตส่าห์ออกมาโมดิต ขอกระทบไหล่โมดิตหน่อย แหมเข้าไปถึงตัวโมดิตเลยเว้ยแก่แล้วนะแต่ว่าคลาสแกยังเหลือๆครับ เอ็มบัปเป้ ให้มาบาเบเด้เฮ้ยเชียแล้วมาอีกแล้วเฮ้ย 3-4 จะบ้าเหรอเกินไปป่ะออนเช่ เฮ้ย มาดริด สมจริงไปเปล่าครับ <laughs> โอ้โห วินิซูสครับผม เอาละกูบาซูก้าครับประคองไว้ประคองไว้ประคองไว้ ไปมุมธงเร็วไปเปล่าวะ81อยู่เลยเอาได้อยู่โอ้โดนลุม2จานช่วยด้วยโอเคเอาบอลออกไปก่อน <laughs> บาเบเด้ โมดิต ลงเลยลงเลยลงเลย ลูก้าโมดิตฝาก ชิบหายแล้ว นี่ผมว่าผมอัพความเร็วมาเยอะแล้วนะนี่ถ้าไม่อัพจะขนาดไหนวะเนี่ยโยนเข้าไปเฮ้ย ชิว ยโกเบลจบเกมนี้เดี๋ยวผมไปเลี้ยงลูกชิ้น เอ็มบัปเป้โอ้ย เฮ้ยโอ้โหแอนทอนขาอย่างยาวซาบิเซอร์ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบทด2นาที3แต้มอยู่กับเราครับครอสฝากเลย โอ้โหเอาโอเคดีดีดีฝากได้ฝากได้เดี๋ยวกูไปมุมธง <laughs> เดี๋ยวกูไปมุมธงเองมาเด้มาเด้ มาเด้เอ้าชิบหาย จ้าผมได้ทุ่มครับผมได้ทุ่มช้าเลยบ๊อบช้าเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวา อ่ะเล่นสั้นเล่นสั้นเล่นสั้น นั่นแหละครับไปกูไปมุมธงละใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละเอ๊ะมาดิมาดิมาดิ แข็งแกร่งอยู่แล้วโอ้ย แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมครับโอ้โหเป็น3แต้มที่เรียกได้ว่าเกือบตายเหมือนกัน <laughs> แหมดีนะยิงมาเขาเรียกอะไรนำห่างมาพอสมควรนะครับผมเลยรอดออกไปได้นะครับเกมนี้ผลงานส่วนตัวของบ็อบบาซูก้าก็ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับโดยรวมแล้ววันนี้เกมรุกของทีมทำได้ดีถึงแม้ว่าจะมีผิดพลาดในเกมรับช่วงท้ายเกมก็ตามนะครับผมโอ้โหเก็บเรตติ้งไป 8.4 ครับ วาซานโอ้โห ดู มีการต้องไปให้สัมภาษณ์แล้วนะทุกวันนี้แน่โอ้โหเดี๋ยวนะโคเบลเดินมาข้างหลังนี่คือตัวยังใหญ่ <laughs> โอ้ก็ต้องให้สัมภาษณ์หน่อยแล้วครับฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นในถิ่นเบอร์นาบิวแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับโดยรวม part นี้ก็ถือว่ายังไม่ได้ดีเลิศแต่ว่าก็ถือว่าเก็บผลงานขันได้และที่สำคัญฟอร์มส่วนตัวเราก็พลาดน้อยลงนะยังคงต้องพัฒนากันต่อไปแหละครับเพราะถ้าเราได้เข้าไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยผมว่ามันน่าจะหนักกว่านี้เยอะว่าแล้วก็ขอไปดูความคืบหน้าหน่อยสิเป็นไงบ้างภารกิจในเรื่องของการ crossing ฮะ อ๋อ เกมหลังๆเราไม่ได้ cross เลยโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยสเปอร์ลดเงื่อนไขให้เราละเหลือแค่65นะครับดีไม่ดี part หน้ามันอาจจะลดอีกก็ได้นะเพราะแบบอยากได้เราจัดอะไรเงี้ยดี